สวัสดีครับช่วงใต้ฟ้าเมืองไทยนะครับตอนนี้ผมอยู่อำเภอเนินมะปรางครับอยู่ที่สวนทุเรียนที่คิดว่าน่าจะต้องพาท่านมา สัมผัสแล้วก็ต้องมาช่วยกันชิมหน่อยนะครับเราอยู่ที่สวนที่เรียกว่าหลงรักไทยครับวันนี้เรามาพบกับเจ้าของสวนดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวดีครับ
เรียกพี่ว่าพี่นาก็แล้วกันนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
พี่นาครับทำไมเราต้องมีสวนทุเรียน ที่พิษณุโลกแล้วเอาพันธุ์ที่เรียกว่าหลงกะหลินมาครับมันเป็นมายังไงครับ
เราไปซื้อพันธุ์มันมาจากอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับ
ค่ะมันเป็นพันธุ์เดียวกับที่อุตรดิตถ์ก็คือหลงลับแลนะคะ
อืม
แล้วก็เราเอามาปลูกที่พิษณุโลกมาปลูกที่รักไทย
ครับ
เราก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นหลงรักไทย
อ๋อเอาหลงจากอุตรดิตถ์มาไว้ที่นี่แล้วมาหลงรักไทยที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะ
พื้นที่ที่นี่ประมาณสักกี่ไร่
ที่สวนนี่เหรอคะประมาณ20กว่าไร่ค่ะ
ครับ 20 กว่าไร่ปลูกมาก็ได้กี่สิบต้นละน่าจะเป็นร้อย
ประมาณตอนแรกปลูกเลยก็ประมาณ500ต้นค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีตายไปบ้างแล้ว
คือมันตามอายุของมันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเติบโตกันได้เห็นบอกอายุต้นนี้น่าจะเป็นจะเข้ามากกว่าวัยรุ่นแล้วมั้ง
อ่ะใช่ค่ะใช่ค่ะปลูกประมาณปี40ค่ะตอนนี้ก็ประมาณ18ปีค่ะ
18 ปีเอาละทีนี้ผมจะลงมาที่ตัวทุเรียนละ หลงกะหลิน บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน งั้นถามเลยว่าหลงกะหลินต่างกันยังไงครับ
อันนี้ตรงนี้นะคะ เรียกว่า หลงค่ะหลงรักไทยค่ะ ลูกมันก็จะกลมนิดนึงแล้วก็ มันก็เนื้อมันก็มีทุกส่วนมากถ้าสมมติเป็นเบอร์หนึ่งก็จะมีเนื้อทุกภูอะค่ะ
เนื้ อ ครับ เรียกว่าถ้าเป็นหลงเนี่ยดูเนื้อเยอะกว่า
เนื้อเยอะกว่าค่ะ
แล้วเจ้าเนี่ยนะฮะถ้าผอมๆน้องๆเนี่ย
เป็นผอมแล้วก็ยาวๆนะคะเป็นภูเป็นร่องเห็นได้ชัดเลยนะคะภูมันเหมือนลูกมะเฟืองอะค่ะ ลูกมันจะยาวแต่เนื้อมันน้อยแต่เนื้อมันอร่อยมาก
อันไหนแพงกว่ากัน
อันนี้ค่ะ
พี่ส่งขายยังไงครับทุเรียน
อันนี้ก็คือส่งหน้าสวนกิโลละ400บาทค่ะ
โอ้ กิโลละ400 บาท
ค่ะ
ลูกนี้น่าจะสักกี่บาทนี่ครับ
ประมาณ400ค่ะ
400 ลงไปถึงตลาดข้างล่าง
ค่ะ 800ค่ะ
<laughs> ท่านผู้ชมครับ800แล้ว
ค่ะ
และถ้าอันนี้ล่ะครับ
อันนี้เบอร์หนึ่งก็ส่งหน้าสวนกิโลละ200บาทค่ะ
หลงเรา ไปถึงข้างล่างก็อีกเท่าตัวหนึ่งประมาณนั้น
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ผมให้พี่นางผมแนะนำผมควรจะกินอันไหน
ถ้ากินคุ้มก็กินอันนี้ดีกว่าค่ะหลงค่ะ
หลงอร่อยอิ่ม
ค่ะ อิ่มอร่อย
แต่อันนี้กินแล้วรู้สึกปลื้มใจ
ปลื้มใจมากที่ได้กิน แต่ ต้องคิดหนักนิดนึงอะค่ะ
ที่สำหรับคนที่เหมือนของแพงแต่มันไม่ได้แพงมันคือคุ้มค่านะอุตส่าห์มาถึงตรงนี้
ใช่ใช่ ค่ะ
ทีนี้ ถ้าผมจะต้องเดินทางเข้ามาที่ ผมอยากจะพาทัวร์มาเที่ยวมาเป็นกลุ่มคณะเนี่ยมีที่พักไหมที่นี่
ที่นี่บนนี้มีค่ะ
มีให้ด้วย
มีแต่ว่าไม่ใช่สวนพี่นะคะเลยไปอีกนิดนึงไม่ไกลค่ะ
ไกลไหม ไม่ไกลคือถ้าสมมติมาพักแล้วจะมากินที่นี่มีการแกะกินกันชิมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ชิมให้ผมลูกหนึ่ง
งั้นแกะกันเลยค่ะ
ลองดูครับ
ต้องใส่ถุงมือนิดนึงนะคะเพราะว่า มันหนามมันแหลม
พี่ถนัดซ้ายใช่ไหมครับ
หมายถึงว่า
มีดพี่จะถือทางซ้ายใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าสื่อซ้ายผมจะถอยห่างนิดหนึ่ง
แล้ว ถ้าสมมุติว่ามันเป็นทุเรียนสุกเนี่ยนะคะ
อืม
มันจะแกะง่ายมากหลงลับแลเนี่ยหลงรักไทยเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็คือ เราเอามีดปลายแหลมอะใส่เข้าไปที่ก้นมันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เจาะเข้าไปแล้วก็บิดบิดแล้วก็มันจะแตกเลย
เงี้ย แล้วเราฉีกออกมา
คือมันปลายที่ก้นมันจะแตกแล้วก็เราก็เอามือฉีกออกมาได้เลย
มันจะแบบฉีกง่ายเลย
ใช่ค่ะถ้ามันสุกอะนะคะถ้ามันแกะยาก
เนื้อมันจะเป็นยังไงเละเละไหมหรือว่า
เนื้อมันจะไม่เละค่ะเนื้อมันก็จะแห้งแล้วก็กินแล้วก็หอมมันค่ะ
นุ่มๆแตกต่างจากหมอนทองที่เขากินกันไหม
ใช่ค่ะ ถ้าหมอนทองก็คือแต่ทุเรียนนี้มันกินดิบไม่ได้นะคะกินห่ามก็ไม่ได้ต้องกินสุกได้อย่างเดียว
อ๋อเพราะว่ากล่องนี่คือเวลาลูกค้าซื้อไปหนึ่งลูกก็หนึ่งกล่อง
หนึ่งลูกก็หนึ่งกล่องค่ะ
แล้วพี่ก็จะบอกว่าคำแนะนำในการบริโภค
วิธีในการบริโภคทุเรียนค่ะ
หลงและหลินของสวน
หลงรักไทย
ลงรักไทยและอีกด้านหนึ่งวิธีสังเกตหลงและหลินอ๋อ ว่าพร้อมจะกินหรือยัง
อ่า
คือพูดง่ายๆมีลูกค้าซื้อไปก็กินไม่เป็น
อ่า
ก็เลยต้องบอกเขาหน่อย
ก็คือมันจะมีวิธีสังเกตว่าทานได้หรือยังใกล้จะสุกหรือยังล่ะค่ะส่วนอันเนี้ยมันสุกแล้วนะคะเห็นไหมขั้วมันหลุดถ้าสมมติอันเนี้ยมันดิบเนี่ยขั้วมันยังยาวอยู่เฉพาะ
อ๋อ หมายถึงว่าขั้วเนี้ยถ้ายังดิบ
ยาวแสดงว่ายังทานไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้ามันสุกแล้วมันจะหลุดแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้ ครับ แต่ถ้าขั้วหลุดอย่างนี้
แสดงว่าทานได้แล้วค่ะ
แล้วดมมันจะมีกลิ่นหอม
นิดหน่อย
นิดนิดละนะครับโอเค
ค่ะ
ก็ต้องอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวแกะ ผมชิม
ได้ค่ะ
แต่ก่อนจะแกะชิมผมยังไงต้องขอไปลุยเก็บ ข้างในนะ
ได้ค่ะ
ผมเดินไปนี่มันจะร่วงใส่หัวไหมนี่
ก็มีบ้างค่ะ
<laughs> คงไม่รอดแล้วละครับท่านผู้ชมครับเราตามไปแกะกันข้างในดีกว่าผมว่าน่าจะสนุกนะครับพาไปนะครับ
โอเค ไปเลยค่ะ
โอเค โอ้
อันนี้ล่ะค่ะต้นทุเรียนอันนี้พันหลงนะคะ
อืม อันเนี้ยปกติถ้ามันออกลูกได้ต้นหนึ่งได้ถึง20ลูกไหม
เกินค่ะ
โอ้เกินอีกเหรอครับ
ค่ะ
แล้วเวลาเก็บก็ใช้พาดแล้วก็
คือคนงานเอาบันไดมาค่ะแล้วก็ปีนขึ้น
ตัด
ตัดทีละลูกค่ะต้องไปดูว่าลูกไหนแก่หรือยัง
ครับ
ดูเป็นลูกเลยนะคะว่าลูกนี้แก่หรือยังได้อายุหรือยังแล้วก็ตัดมาทีละลูกแล้วก็มีคนรับอยู่ข้างล่าง
ปล่อยลงมาปุ๊บรับ
ค่ะแล้วก็รับทีละลูกแล้วก็ใส่ตะกร้ารับทีละลูกแล้วก็ใส่ตะกร้าแล้วก็ไปเรียงเอาไว้ค่ะ
แล้วก็ไปเรียงเอาไว้ อ๋อ งั้นถ้าวันหนึ่งนี่เขาก็เก็บตั้งแต่เช้า
จนเย็น
สักกี่โมงเขาเริ่มสตาร์ท
ประมาณ7 โมงค่ะ
7 โมงเช้าเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
เลิก 4 โมงค่ะ
โอ้ นะครับ น่าสนใจนะฮะอันนี้หลงนะ
ค่ะ
หลงรักไทย
ใช่จ้ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปต้นอื่นมีอีกไหมครับพี่พาผมไปหน่อย
ค่ะ
พี่นะผมปีนขึ้นไปเก็บได้ไหม
ได้ค่ะ
เอานะครับ จับให้ผมหน่อยนะ
โอเค
เกิดมาไม่เคยปีนเก็บต้นทุเรียนกับเขานั่นเอง อีกนิดนะ นะท่านผู้ชมครับ เสี่ยงตายเหมือนกันนะครับสำหรับการจับทุเรียน ถึงแล้ว พอแล้ว ไม่กล้าเด็ดแล้วครับมีสิทธิ์ล่วงมาพร้อมทุเรียนนะครับ โอ้โห เวลาเขาเก็บทุเรียนเขาต้องใช้เวลาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ขึ้นไปเก็บแล้วก็ตัด
ทีละลูกนะคะต้องดูด้วยว่าแก่หรือยังแก่หรือยังแก่หรือยังได้อายุหรือยังต้องหาเป็นลูกแล้วตัดทีละลูกแล้วก็ส่งมาคนรับข้างล่างก็ทีละลูก
คนตัดต้องแก่ไหม
คนตัดไม่ต้องแก่แต่ทุเรียนต้องแก่
ฟางนี้เอาไว้เลี้ยงสัตว์หรือ
เอาไว้เอาไปคลุมต้นทุเรียนค่ะ
อ๋อ
ช่วงเวลาหน้าร้อนฤดูร้อนนะคะเพราะที่นี่บนนี้มันเป็นบนเขาไว้ค่ะ
อืม
น้ำมันน้อยเราก็ต้องเอาฟางไปคลุมให้โคนมันชื้นใช่ค่ะ
ชุ่มชื้น อ๋อแสดงว่าทุเรียนต้องการชื้นแต่ไม่ควรแฉะ
ชื้นค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นหน้าฝนทำไงฮะ
เอาออกค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
เป็นเชื้อราค่ะ
อ๋อเทคนิคดีนะ
ค่ะ
ก็เราก็ต้องดูแลเขาเนาะ
ค่ะดูแลอย่างกับลูกค่ะ
โอ้โหพี่นับมันมีแบบต้นออกมาเตี้ยๆอย่างนี้ได้ด้วย
ใช่ค่ะส่วนมากมันเป็นลูกมาตั้งแต่บางลูกติดที่โคนมันตรงนั้นก็มีค่ะ
คือแล้วแต่เขาจะออกเลยเหมือนทุเรียนทั่วไปหมอนทองก้านยาวมาอันนี้คือเก็บง่ายๆ
ใช่ค่ะ เก็บง่ายค่ะ
ไม่ให้เราเหนื่อยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมแกะ เก็บไปแล้วผมก็ไปกินได้เลยสิครับ
ได้ค่ะแต่ว่าต้องเอาไปวางก่อนค่ะเพราะยังไม่สุก
โอ้ อ๋อทีนี้เสน่ห์ที่ให้ผมจดจำที่นี่อ่ะผมก็บอกมาทุเรียนของพี่นาสวนอะไรนะมี
กินทุเรียนหลงรักไทยจะเผลอใจไปหลงรักเธอค่ะ
กินทุเรียนหลงรักไทย
จะเผลอใจ
จะเผลอใจไปหลงรักเธอ
ค่ะ
สุดยอดเลยสโลแกนนี้นี่เป็นสโลแกนถ้าแบบหาแถวนี้มาบอกสโลแกนปุ๊บเขาจะพามาที่นี่เลย
ถูกค่ะ
สุดยอดนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปหลงรักเธอแล้วล่ะครับ โอ้โห พี่นาครับ เดินไปแล้วเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่า ไม่ได้ชิมไม่ได้แล้ว แล้วก็นี่ ทีมงานก็ช่วยแกะให้แล้ว
ค่ะ
ผมต้องชิมแล้วแหละขออนุญาตนะครับ เอาพลูที่แบบ เอาพลูไหนดีพี่
อันนี้ดีกว่าไหมพี่ว่า
อันนี้เลยนะ
ค่ะ
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ ว่าอาจจะทำให้ท่านน้ำลายหกได้ เพราะเราจะชิมทุเรียนที่อร่อยที่สุด ในเนินมะปราง
มะปรางจังหวัดพิษณุโลก
ส วน
หลงรักไทย
มันหวาน หอม นุ่ม สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม ดูเนื้อ ใครที่ไม่ได้ชิมไม่ได้ดมอย่างเงี้ย มันอร่อยจริงๆนะ ฉะนั้น ถ้าอย่างนี้เนี่ย ต้องมีคำถามไปฝากท่านผู้ชมสักหน่อยละครับ
ค่ะ
ว่า สโลแกนของที่นี่ใช่ไหม
มี
มันเป็นสโลแกนอะไรที่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่า ตอบได้นะครับส่งคำตอบมาให้ผมเลยนะครับแล้วก็จะได้รับ ตุ๊กตาเนาะ สโลแกนของที่นี่คืออะไรส่งคำตอบมาที่ 0816495656 นะครับ เพราะสโลแกนที่นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับก็วันนี้ยังไงต้องขอบคุณพี่นามากที่ให้ผมได้เข้าชมสวนแล้วก็วันนี้ได้ชิมทุเรียนอร่อยจริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าท่านผู้ชมก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับที่เนินมะปราง
ใช่ค่ะ
สวนหลงรักไทยครับขอบคุณพี่นามากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
หลงรักไทยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงใต้ฟ้าเมืองไทยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับช่วงหน้าสนุกกว่านี้อีกครับ